กิน กิน กินให้ดูหน่อย โออิชิ
อืม
เป็นยังไง อยู่ที่ โออิตะเนาะตอนนี้
อืม
มีที่ช้อปปิ้งด้วยเราแวะเจอของอร่อย จ้า soft cream นะคะอันนี้เป็นพีช
ขนมนม
ผสมกับนม นะเห็นไหมสีชมพูก็จะเป็นพีช เดี๋ยวลองชิมดูเปิดแมสให้หน่อย
เปิดแมสให้หน่อย ไอจะ
ไอจะชิม เปิดให้ฉัน เปิดให้ฉัน ฉันจะชิมให้ดู โออิชิเนะ อร่อย ซากานะ เรียกว่าขนมอะไรนะ
ไทยากิ
รสถั่วแดง
อืม
ลืมอีกแล้วขนมนี้
ไทยา
นี่คือไทยากิไส้ถั่วแดงเน้นๆจ้า เดี๋ยวมากินกันเลย ได้ อร่อย มากค่ะ
อืม
เราก็มาอยู่ที่ โซนงานฮิปปี้แล้วนะคะนี่ พาไปดูกันแต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่า ค่าเข้า 3,000 เยนนะคะ นี่นะ นี่คือลานจอดรถของพวกฮิปปี้ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปนะคะ ชิโร่ซังมา ตอนนี้เป็นป้ายชื่อนะ นี่นะ ป้ายชื่อเข้ามา แล้วก็มีทางน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแคมป์ สวยมาก ก็มาอยู่ในฮิปปี้แคมป์แล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตก โอ้ แล้วด้านบนก็จะเป็นแคมป์นะ นี่ อ๋อ สวย สดชื่นมาก นี่อยู่ริมน้ำปลอดภัยที่สุด แต่ว่าพกแมสไว้ตลอด 白線君が好き。何？はい。はい。うん。見てね。 <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ไปกันเลย ตามชิโร่ซังไปเลย
ค่ะ นักเต้น เต้นหน่อย นี่คือบรรยากาศในงานนะคะ นี่ทุกคนก็มีของมาขาย แล้วก็มาแคมปิ้งด้วย ถ้าขายไม่ได้ก็กินเองเนาะ มีเด็กๆด้วย どこに行くね。どこに行くね。เป็นไรคะ กินอะไรไปอ่ะ
ฮะกินข้าว
ลงไปเมื่อกี้ลมแรงมาก น่ากลัว คือลมแรงมากแล้วก็ทางเป็นหมอกสีขาวไปหมด ตอนนี้เราอยู่ที่ Aso นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับ ขับรถในสายหมอก ของจริงอันเนี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอะข้างหน้าขาวแบบ ข้างๆก็ขาว